มา ขออนุญาตวางครับ
เราจะลงลงไปข้างล่างเลยไหม
ลงไหม
ลงไหม
ลงได้นะไปด้านล่างไหมครับหรือว่าจะเดินอะไรไงตามสบายได้หมด เธอทำให้ฉันต้องเงยมองเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอแต่ได้แต่มองขึ้นไปถึงเธอที่บนฟ้า ทำไมแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องรอพร้อมกัน
เอาน้องๆอยู่ไหนน้อง
อกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักของบ้าผู้คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยิ่งดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ อ่ะเดี๋ยวเราไปทักทายข้างล่างกันดีกว่านะครับผม
ไปเลย
มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ข้างบนมองไม่เห็น ยังไงก็ขอให้ได้คุณจะไม่ยอมแค่แงนมองขึ้นดูจะต้องไปปีนขึ้นไปเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัดแต่ให้เลยตาฝนยิ่งถนัดก็คงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้โห เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไงยังไงก็ต้องรอ อกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักของป้าทุกคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ อ่ะ
เอาถึงนู้นว่าไง
ชอบกลับด้านกันบ้างนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม
นี่นะเขาบอกว่าน้องๆเขาเก่งมากเลยนะเขาเล่นกอล์ฟแบบว่าที่ดูอยู่ นะ
ถึงแม้เธอจะสูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองอกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักของบ้าทุกคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้
ระวัง
ถึงดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายจะขอไม่ถึง หัวใจเธอ อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักของบ้าทุกคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณนะครับใช่ครับสนุกใช่แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่อ๊อฟวันนี้มาร่วมงานในวันนี้
ดีครับรู้สึกอบอุ่นดีครับ
ใช่แล้วครับผมก็นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับพวกเรา
ครับ
ใช่ครับตอนนี้นี่ผลงานเป็นยังไงบ้างครับพี่อ๊อฟตอนนี้ของพี่อ๊อฟ
ของอ๊อฟก็จะมีคอนเสิร์ตครับเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มเนาะ
อ่า
ประมาณวันที่สิบสามมีนาคมนี้ครับ
แล้วชื่อคอนเสิร์ตมีชื่อว่าอะไรครับพี่อ๊อฟ
คาเฟ่เดลมูครับเป็น
อ๋อ
คาเฟ่แห่งความรัก
ใช่
ธันเดอร์โดมนะครับวันที่สิบสามมีนาคมนะครับ
นะครับก็จะคล้ายๆกับ เอ เอฟ ห้า ปีที่แล้วเลยอย่าง เอ เอฟ ห้า นี่ก็จะเป็นตอนนั้นเป็นเป็น Big Big Love ใช่อย่างคราวนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่โปรโมทเพลงอัลบั้มใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะใช่ครับ
อ่ายังไงก็ฝากติดตามรุ่นพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากรุ่นน้องไว้ด้วยนะครับรุ่นน้องที่ยังมีผลงานอยู่ตอนนี้
ไม่รู้เรียกยังไงรุ่นพี่รุ่นน้องพี่รุ่นน้อง
ใช่ครับ
ปรบมือให้กับน้องอ๊อฟแล้วก็น้องรอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอแช่ปลาหน่อย
ได้เลยฮะ
ถึงแม้ว่าพี่จะเด็กสุดก็ตาม
โอ้
ก็กล้าพูด
หน้าเด็กครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวมีของให้
ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้ขอเชิญน้องอ๊อฟและน้องรอนเนี่ยยืนอยู่บนเวทีก่อนนะคะ